มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ลำบริบูรณ์สมทบลำเชียงไกร ทะลักเข้าท่วมถนน บ้านเรือนชาวโคราช จมนับร้อยหลังคาเรือน ชาวบ้านโอด โดนน้ำท่วมสองรอบแล้ว ซ้ำแนวโน้มสูงกว่าเดิม วันที่ 24 ตุลาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ยังไม่คลี่คลาย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำลำตะคอง มีปริมาณน้ำในอ่าง 325.51 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 103.51% ของความจุที่ระดับเก็บกัก ยังคงระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำอย่างต่อเนื่องครับ เช่นเดียวกันกับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง อำเภอโนนไทย ระบายน้ำภายในอ่างเก็บน้ำออกเช่นเดียวกัน ทำให้ปริมาณน้ำได้ไหลมาสมทบกันในพื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ก่อนจะไหลลงลำบริบูรณ์และลำเชียงไกร ทำให้ปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ได้ไหลเข้าท่วมถนนสายโนนสูงขามสะแกแสง ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตร ระยะทางยาว 5 กิโลเมตร รถเล็กสัญจรผ่านไปมาลำบากครับ อีกทั้งปริมาณน้ำยังได้ไหลเข้าท่วมวัด โรงเรียน บ้านเรือนของชาวบ้าน บ้านตะโกทุ่ง หมู่ที่ 9 ตำบลตาจั่น อำเภอคง ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน นางปราณีน้อยบัวทิพย์ อายุ 70 ปี ชาวบ้านตะโกทุ่งบอกว่าตนเองถูกน้ำท่วมเป็นรอบที่สองแล้ว โดยรอบแรกน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร ทำให้ต้องขนย้ายข้าวของภายในบ้านนำออกมาไว้ริมถนน แต่ในรอบนี้ปริมาณน้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นประมาณ 50-60 เซนติเมตร และมีแนวโน้มจะท่วมสูงกว่ารอบที่แล้ว เพราะปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นทุกวันครับ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้มีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม 10 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอโนนสูง อำเภอคง อำเภอเมืองยาง อำเภอประทาย อำเภอสีคิ้ว อำเภอพิมาย อำเภอโนนไทย อำเภอปักธงชัย อำเภอสูงเนิน และอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ แบ่งเป็น 63 ตำบล 297 หมู่บ้าน 1 เทศบาลนคร 26 ชุมชน 8,318 ครัวเรือน และมีแนวโน้มขยายพื้นที่ท่วมขังออกไปตามแนวลำน้ำลำตะคอง ลำน้ำลำเชียงไกร และลำน้ำมูลครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ